สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็พบกันในข้อวิเคราะห์กราฟ ethereum ประจำวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับก็ใกล้จะสิ้นเดือนกรกฎาคมแล้วก็จะเข้าสู่เดือนใหม่ เดือนหน้าเดือนนี้ก็ บ้านเราวันหยุดค่อนข้างเยอะนะครับราคาของ ethereum เนี่ยก็เป็นไปตามแผนที่เรามองในรอบก่อนนะเนี่ยราคาก็ ลงมาทดสอบแนวรับโทษครับเราอ่ะดัก short กันมาที่โซนนี้ราคามันอยู่ที่ ตรงชุดเนี้ยราคาขึ้นไปชนแนวต้านปุ๊บ เราก็เปิด sell หรือ short กันมาราคาก็ลงมาถึงโซนแนวรับตรงนี้ แล้วก็ดีดแล้วก็ลงมาแต่จริงๆคาดหวังว่ามันจะอยู่แค่โซน แนวรับระยะกลางคือโซนสีน้ำตาลแล้วกลับตัวแต่ปรากฏว่ามันลงมาถึงโซนล่างเลย ก่อนที่จะดีดขึ้นไปใครที่ได้เล่นหน้า sell หรือหน้า buy ก็น่าจะพอได้อยู่แต่มันก็ขึ้นมาเคลียร์ทั้งหมดนะครับทีนี้เดี๋ยวภาพของคลื่นเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในคลิปนี้ ก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยในส่วนของใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติม นะครับแผนการเทรดก็กดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ได้ และเลื่อนลงมาด้านล่างนะจะมีในส่วนของตัว กลุ่มพูดคุยแผนนะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นกลุ่มเว็บอัปเดตแผนของคริปโตทองคำนะครับบิตคอยน์ Ethereum ทองคำใครเทรดพวกนี้อยู่เข้ามาคุยกันได้นะครับอัปเดตมุมมองของตลาดคลื่นไอเดียในการเทรดไม่มีค่าใช้จ่ายลองสอบถามเงื่อนไขในการเข้ากลุ่ม กับทางแอดมินดูนะครับหรือว่าถ้า ใครสนใจ เพิ่มเติมก็ลงทะเบียนตรงนี้นะครับก็สามารถรับสิทธิ์การเข้ากลุ่มได้เช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ ตัวใครที่อยากจะลงทะเบียนนะผมแจ้งเพิ่มเติมนะใครที่อยากจะลองเทรดทองคำคริปโตน้ำมันหุ้นอเมริกา หรือว่าดัชนีต่างๆที่ผม อัปเดตไปว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงอย่าง UK 100 หรือ ตัว ตลาดหุ้นอเมริกานะครับใครที่สนใจอยากจะลองเทรดเป็นแนว future ก็ ลงทะเบียนตรงนี้ได้เช่นเดียวกันเทรดได้หมดนะครับซึ่ง Exness เนี่ย ก็เป็นโบรกที่ข้อดีก็คือฝากถอนค่อนข้างไวนะไม่เกิน 5-10 นาที เงินเข้าพอร์ตและหรือยังช้าไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ฟรีในเรื่องของค่า swap เวลาถือครองข้ามวันปกติถ้าเป็นโบรกเกอร์ที่เทรดเนี่ยบางโบรกเนี่ยยังมีการเก็บค่าธรรมเนียมในการถือครองข้ามวันอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทาง Exness เนี่ย ถือ Bitcoin ข้ามวันได้ถือทองคำข้ามวันได้แปลว่าเราสามารถ run trend ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ หรือว่าเวลาเราติดออเดอร์ที่ต้องแก้ก็ถือได้เช่นเดียวกันไม่มีค่าใช้จ่าย รวมถึงตัวพิเศษเลยที่มีเฉพาะของเขาเองเลยก็คือตัวป้องกันระบบ Stop Out นะครับใช้ในเรื่องของเวลาที่เจอข่าวแรงๆมีการกระชากขึ้นกระชากลงเรื่องข่าวเขาคือพอร์ตสามารถติดลบได้แป๊บหนึ่งถ้าราคากลับมาในทิศทางเดิมพอร์ตเราก็ยังอยู่ นะครับ ทีนี้ เราไปดูกราฟของ Ethereum กัน กราฟของ Ethereum เนี่ย Bitcoin เมื่อวานก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันมาไม่ถึงแนว sell แต่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นเป็นขา B แล้วลงขา C เนี่ยตอนนี้ลงมาให้แล้ว ทีนี้ตัว Ethereum เนี่ย มีความต่างกับ Bitcoin อยู่นิดนึงนะครับ ทำลบไปก่อน ในภาพของ Ethereum นะครับภาพของ Time Frame Month เนี่ย ผมก็ยังตามไอเดียเดิมนะก็คือเราตาม ขา B นะครับแบ่งออกเป็น2เคสนะครับพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วก็คือ เคสที่ B จบกับ B ไม่จบตอนนี้ตามเคสที่ B ไม่จบอยู่ นะครับเหตุผลก็คือแรงขายยังน้อยอยู่นะครับแรงขายยังน้อยอยู่ก็ มันมองได้2อย่างคือตรงนี้เป็นคลื่น1ตรงนี้เป็นคลื่น A ตรงนี้คือคลื่น B ตรงนี้คือคลื่น C เพื่อลงเป็นคลื่น2ในภาพใหญ่ หรือใครจะมองว่า2จบตรงนี้ไปแล้วก็เรากำลังขึ้น3ก็ได้ ถ้าตรงนี้กำลังขึ้น3นะครับตรงนี้จะเป็นคลื่น1เป็นเว็บ2ย่อยเป็นเว็บ3ย่อย นะครับผมเขียนแบบนี้ดีกว่าเป็น1นะครับเป็นเลขอาราบิกเป็น2เป็น3ย่อยนะครับเป็น4แล้วก็กำลังลุ้นขึ้น5นะครับหรือมันอาจจะขึ้นเป็น non นะครับที่เป็นเคสของ B ก็คือ A ย่อ B แล้วก็ C นะครับแล้วก็ X ทั้งหมดทั้งมวลทั้ง3เคส2เคสเนี่ยเราเห็นว่าราคาไปที่ทางขึ้นทั้งคู่นะครับอยู่ที่ปลายทาง นะครับถ้าเป็นแค่4ขึ้น5ก็ลงต่อ ในภาพใหญ่แต่ถ้าเป็น x ก็คือขึ้น A B C แล้วไปต่อแค่นั้นเองอันนี้คือความแตกต่างทีนี้ส่วนตัวเนี่ยตามเป็นขา x นะเพราะตาม B สีชมพูอยู่ นะครับตาม B สีชมพูอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยเราไปดูโครงสร้างด้านใน นะครับว่า x ตัวเนี้ยตอนนั้นเราดูว่าขา C มีโอกาสจบหรือยังซึ่งตอนเนี้ยเหลือเวลาอีก1วันนะ ถ้าตรงเนี้ย ตรงแบบเนี้ยลุ้นจบขา C ได้แต่อย่างเช่นเดียวกันว่าถามว่า C ไม่จบได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าเดือนเนี้ยเราจะเคยเห็นว่ากราฟปิดแบบนี้แต่เดือนถัดไปก็ปิดลงมาเป็นแท่งแดงแบบนี้ก็สามารถที่จะทำให้ C เนี่ย อันนี้ A อันนี้ B อันนี้ C เนี่ยอาจจะยังไม่จบ ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นก็ รอดูต่อแต่เบื้องต้นก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ลุ้นจบได้ นะลุ้นจบได้ก็ค่อยๆตามดูไป ทีนี้จุดเริ่มต้นของขา C ชุดนี้นะครับ A B C เนี่ยเรามาร์คไว้ ตอนนี้ถ้าดูหน้างานขา C มีโอกาสจบนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าจะขึ้น cycle ใหม่คือขึ้นขา A ได้เลยไหม นะครับก็คือ A B C X A นะครับขึ้นขา A แบบนี้ แต่ข้อสังเกตตรงนี้นิดนึงก็คือถ้าเราเทียบไซส์เนี่ย ไซส์มันยังเล็กเกินไปนะยังเล็กเกินไป มองได้2ไอเดียนะก็คือไอเดียที่1ก็คือตรงนี้เป็นขา A วงเล็บขา B วงเล็บ แล้วก็ตรงนี้กำลังขึ้นขา C วงเล็บซึ่งในขา C วงเล็บเนี่ย ใช้คำว่าอาจจะมีคลื่นย่อยของเขาที่เป็นเคสสีฟ้าก็คืออาจจะเป็นคลื่น1นะครับกำลังย่อขึ้น2แล้วอาจจะมีวิ่งขึ้น3เร็วๆไหม4 5อะไรแบบนี้ อาจจะเป็นรูปแบบนี้อันนี้เป็นตัวอย่างครับเราก็จบ ชุดคลื่นของขา C แล้วก็ทิ้งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะตรงเนี้ยถ้าขึ้นเลยนะครับตอนนั้นต่างกันที่ระยะเวลาถ้าราคาไม่ค่อยลังเลมากนะครับไม่ค่อยไซด์เวย์มากโอกาสจะเป็นเคสเนี้ย นะครับก็คือประมาณ 70-80% นะครับเคสที่1เนี่ย ก็คือเคสที่ เป็นขา C สีชมพูนะครับตามขา C สีชมพูซึ่งขา C สีชมพูกำลังย่อยเป็นคลื่น2ย่อยสีฟ้านะครับหรือ B สีฟ้านะครับเพื่อเตรียมขึ้น3หรือ C สีฟ้านะครับ ก็ไปในทางขึ้นแต่แค่ upside อาจจะน้อยกว่า อีกเคสหนึ่งก็คือเคสที่2นี้ เคสที่2ที่ผมจะพูดถึงก็คือ มองว่าตรงนี้เป็นขา x ที่ยังไม่จบเพราะเรามองเทียบสวิงนะครับ ตรงนี้คือขา A วงเล็บขา B วงเล็บขา C วงเล็บ แต่ว่าขา x เนี่ย ตรงนี้ไซส์มันยังเล็กไปอย่างที่ผมให้ข้อสังเกตก็คือตรงนี้อาจจะเป็นแค่ ขา A แรกนะครับของ x แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีดี rebound B ของ x แล้วเดี๋ยวมี C อีกแล้วค่อยจบ x สีชมพู ของภาพนี้แล้วค่อยขึ้น A นะครับก็คือความต่างของชุดนี้ขึ้นแรงกว่าแต่ยังไม่ไปไหนจะ sideway ต่อ อีกประมาณ กี่เดือนเนี่ยถ้าอย่างดูก่อนหน้านี้1 2 3 4 5 6 7ก็เกือบปีอาจจะไปลุ้นปีหน้าเลยถ้าเป็นเคสที่2เนี่ย Ethereum จะไม่ไปไหนอีกจนถึงปีหน้าเลยนะครับต้นปีหน้าถึงจะไปว่ากันทีหนึ่งว่าจะขึ้นไหม นะครับ เพราะนั้นอันนี้เป็นเคสที่2นะครับเป็นเคสที่อาจจะน่าเบื่อหน่อยแต่ ก็เทรดในกรอบเพราะอันนี้เป็นภาพของมันนะเทรดได้อยู่แล้วนะครับภาพของมันส่วนภาพระยะสั้นใครที่อยากให้ขึ้นต่อเลยก็ลุ้นเป็นเคสที่1นะครับก็คือจบขึ้นย่อยแล้วไปต่อเลยถ้าเดือนถัดไปเห็นแท่งเขียวเนี่ยน้ำหนักของเคสที่1ก็จะสูงขึ้นตอนนี้เคสที่2เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 80-90 คะแนนนะครับ เพราะอิงจากเคสก่อนหน้าก็คือ sideway ประมาณนี้เพราะนั้นส่วนตัวตอนนี้ก็คือตามขา B ของ x นะครับไม่ว่าจะตาม B ของ x เนี่ย B สีฟ้าของ x เนี่ย ซึ่งเป็นเคสแรกที่ขึ้นขา C เนี่ยก็เป็นการขึ้นของอะไรครับ ขึ้น3หรือ C เพราะนั้นภาพระยะกลางมันมีโอกาสขึ้นทั้ง2เคสนะ และเดี๋ยวค่อยมาว่ากันที่ชุดย่อตัวนี้จะย่อเป็นอะไร นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเคสไหนภาพระยะกลางเป็นการขึ้นภาพใหญ่ก็ยังขึ้นอยู่ภาพระยะสั้นอาจจะมีการย่อเดี๋ยวเราซูมไปดู นะครับ อันนี้ให้รู้ก่อนว่าเราเล่นหน้าไหนจะได้เปรียบ ทีนี้ในส่วนของชุดนี้เนี่ยเรา W time frame week ครับ พอ W time frame week เนี่ยโครงสร้างด้านใน ของราคาชุดนี้ มีการแยก segment ออกมาแล้ว ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ ก็น่าจะจบไอ้ขาเนี่ยน่าจะจบแล้วตอนนี้กำลังน่าจะอยู่ชุดของการพักตัวซึ่งถ้าแรงขายยังไม่เยอะเนี่ยมีโอกาสที่พักเพื่อไปต่อ target โซนด้านบนได้หมายความว่าครับตรงนี้คือขา A นะตรงนี้คือขา B ที่เราตามแปลว่า B มีโอกาสไปต่อ ซึ่งในโครงสร้างย่อตรงนี้อาจจะเป็นแค่ A ย่อยย่อ B ย่อย แล้วขึ้น C นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็คือลุ้นขึ้นขา C ได้ เช่นเดียวกัน ส่วนในภาพของเคสขาลงที่ยังไม่จบ ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ก็คือขา C ในภาพของขา A แรกอาจจะไม่จบ ซึ่งอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะเอาเคสที่เราโฟกัสก่อน เพราะแต่เคสนั้นก็คือต้องเห็นแรงขาย มากกว่านี้อีกนิดนึง หรือโครงสร้างราคาเริ่มมีการส่งสัญญาณเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงแล้วกัน อันนี้เอา ตัวไอเดียในการเทรดตรงนี้ไปก่อนนะครับ มุมมองในการโฟกัสระยะสั้นใกล้ๆเนี่ยชุดเนี้ย ก็คือขา A ย่อ B เพื่อไป C ขอบเขตตอนนี้ย่อเขาย่อลงมาเท่าไหร่ครับ ของทั้งชุดก็คือ น่าจะ 60.8%ไหม กับด้วยสายตานะครับ 61.8%พอดีเป๊ะเลย มีมาแตะเส้นแล้วก็ดีดกลับ นะครับดีดกลับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้า week นี้ปิดแบบนี้ได้นะอีก 5 วันเนี่ยก็คือลุ้น ยังลุ้นนะ แต่ว่าถ้าแรงซื้อจริงถือว่าน้อยอยู่นะ มีโอกาสที่อาจจะภาพขาลงอาจจะไม่จบ นะครับ เพราะเดี๋ยวเราดับดูชุดนี้ ตรงเนี้ยก็คือมองว่าเป็นคนละ segment กัน ตรงนี้เป็น segment ที่1 segment ที่2กำลังลุ้น segment ที่3เนี่ยว่าจบไม่จบ ชุดนี้ก็คือ ถ้าเราเขียนเป็นสารคลื่นก็คืออาจจะเป็น ภาพของขา A แล้วตรงนี้กำลังย่อสู่ขา B นี่ A กำลังย่อขา B นี่แล้วถ้าอาจจะจบที่โลนี้ไปแล้วก็ได้ แล้วกำลังขึ้นขา C แต่ถ้าเกิดว่ามีแรงขายลงมาก็ มีโอกาสที่ไม่จบได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ เขียนเป็น scale degree ก็คือตรงนี้คือขา A ตรงนี้คือ x ในภาพใหญ่นะ แล้วตรงนี้คือขา A ตรงนี้คือขา B ตรงนี้เราตามเป็นขา A ย่อยนะครับกำลังลง B นะครับ ไปตามดูว่า B จบหรือไม่จบ W time frame day ครับ พอเรามาดู time frame day เนี่ยขา B ถ้าดูจาก day ก็ใช้คำว่ามีโอกาสจบแล้วกัน มีโอกาสจบ เพราะว่าไซส์ของ ชุดที่ลงมาเนี้ยกับชุดที่ขึ้นมาเนี้ยไซส์ตรงนี้เริ่มมีความใหญ่นะมีความใหญ่ก็คือมันใหญ่กว่าก้อนเนี้ย ค่อนข้างชัดเจนแปลว่ามีโอกาสที่อาจจะจบ B มองได้2เคสที่เห็นคร่าวๆตอนนี้หน้างานก็คือเคสที่1นะครับในภาพระยะสั้นเนี่ยก็คือ B จบ A เตรียมขึ้นขา C ซึ่งถ้าเตรียมขึ้นขา C ตรงนี้อาจจะเป็นขึ้น1ย่อย นะครับ ขึ้น1ย่อยของ C เพื่อเตรียม ลงขึ้น2ย่อยแล้วขึ้น3 4 5อะไรก็ว่าไปตรงชุดนี้นี่คือไอเดียที่1ส่วนไอเดียที่2นะครับก็คือ เคสของ B ที่ยังไม่จบนะครับมองว่าอาจจะ sideway ต่อก็คือตรงนี้อาจจะเป็นแค่ ขึ้นย่อยนะครับก็คืออาจจะลงเป็นแค่ A น้อย Rebound B น้อยนะครับเดี๋ยวมี C ขาหนึ่ง ก่อนแล้วค่อยจบ B ชุดนี้หรืออาจจะเป็น triangle อะไรก็แล้วแต่แล้วค่อยขึ้นขา C แปลว่าถ้าเป็นเคสนี้มีโอกาสที่ Ethereum อาจจะ sideway ต่อได้นะครับ sideway ต่อได้ Sideway ต่อได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูว่าส่วนตัวนะ มองว่ามีโอกาสไม่ว่าจะเป็นเคสไหนสิ่งที่เห็นเหมือนกันก็คือขึ้น B ย่อ C ถ้าเป็นขึ้น 1 ก็เดี๋ยวมีการย่อของขึ้น 2 แปลว่า ขึ้นไปในภาพระยะสั้นตรงนี้อาจจะมีการย่อหรือพักตัวได้สักรอบหนึ่งนะครับอาจจะจังหวะในการเปิด sell หรือ short ส่วนถ้าย่อลงมาแล้วยก low หรือว่ายังไงเดี๋ยวเราดูในขายทีนึงนะครับเพื่อที่จะเล่นฝั่งขึ้นไปต่อ ถ้าภาพระยะสั้นตรงนี้แล้วแต่นะถ้าจะไล่ก็เดี๋ยวลองไปดูนะว่าจะไล่แต่ส่วนตัวมองว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยอาจจะจังหวะเปิด sell ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะจังหวะ buy เรา buy กันมาตรงชุดนั้นแล้วก็อาจจะถือ run ไปเลยนะใครจะถือมาจากรอบแผนคราวที่แล้ว ตรงนี้เราเห็นว่าราคามี segment ที่1 segment ที่2นะครับ มีการขึ้นเป็น1 segment 2 segment กำลังขึ้น segment ที่3นะครับขึ้น segment ที่3ซึ่ง ถ้าตรงนี้คือขา A ตรงนี้คือขา B เป้าเบื้องต้นนะครับถ้าตรงนี้คือขา B เนี่ยขอบเขตของเขาในการขึ้นเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ นี้แหละหรืออาจจะไปถึง2 3 4 2 3 4 3 1เพราะฉะนั้น กรอบในการเทรดผมก็เลยมองว่าถ้าราคาขึ้นต่อแล้วมีกรอบโซนแนวต้านที่อาจจะเหมาะในการเปิด sell หรือ short ก็คือ โซนตรงนี้ก็คือใกล้ๆ high เดิมนะครับก็คือประมาณ 3354นะครับถ้ามีแท่งกลับตัวของจังหวะในการ sell หรือ short เพื่อลุ้นเป้าก็คือ low เดิมหรือโซนสีเขียวตรงนี้หรือโซนสีน้ำตาล แล้วก็แนวต้านถัดมาคือ 3397 นะครับ ทีนี้กลับกันถ้าเกิดว่าราคามันเบรกขึ้นมาได้ นะครับในภาพของ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มันมีโอกาสที่อาจจะแยกเป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4และลุ้น segment ที่5อาจจะขึ้น new high อีกสักรอบหนึ่ง นะครับก็ลุ้นเป็นขา A ขา B ที่อาจจะเป็นรูปแบบของ triangle ในเรื่องของ running ถ้าเป็นรูปแบบของ running เนี่ย ก็คืออาจจะขึ้นไปถึงโซนด้านบนตรงนี้ กรอบโซนแนว short ถัดไปนะก็คือ 3450 อาจจะลองพิจารณาดูว่าเล่นหน้า sell หรือหน้า short ได้ไหมแล้วก็ 3472 ผมมองว่าน่าสนใจนะถ้าราคาขึ้นมาเลยเนี่ยรอดูตรงนี้ก่อนนะถ้าตรงนี้ไม่ผ่านมีโอกาสที่ อาจจะเป็นแค่เคสของ ชุดการย่อการเด้งของขา A เนี่ย อาจจะจบเพราะเราดูภาพ ของชุดเนี่ย ขา C ใช่ไหม1 segment 2 segment segment ที่3 อาจจะเป็นการเด้งของขา B ที่อาจจะจบเพื่อเตรียมลงขา C นะครับในขาเนี้ยมองว่า rebound เพื่อลงต่อใช่ไหมเพราะเรามองว่าตรงนี้คือ ขา A ใหญ่ ตัวนี้คือขา B ใหญ่ แล้วตัวนี้คือ A ย่อย B ย่อยเนี่ย B ย่อยมีโอกาสที่จะจบ A B C จุดนี้เดี๋ยวอาจจะลงขา C ตรงนี้ ประมาณนี้อันนี้คือไอเดียแรก เราเลยหาจังหวะในการเปิด sell short ที่โซนนี้ส่วนถ้ามันขึ้นไปถึงตรงนี้แปลว่าอาจจะเล่นเป็นเคสของ triangle ก็คืออาจจะมีขา A นะครับขา B ขา C ขา D แล้วก็ขา E อาจจะขึ้นไปแบบนี้ทดสอบโซนด้านบนแล้วค่อยลวกเพราะฉะนั้น หน้า sell เราดูที่2โซนนี้ กับการถ้าเป็นฝั่งขา buy นะส่วนตัวมองว่า ถ้าชนตรงนี้เราย่อเนี่ยอาจจะเป็นย่อแบบยก low แบบนี้แล้วไปหาตรงโซนนี้ได้หรืออาจจะย่อแล้วทิ้งลงมาหาตรงนี้ได้กรณีที่เกิดว่ามันจบ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา sell หรือ short ก็ลองดูพิจารณา target ก็คืออาจจะรอดูตรงนี้อันนี้คือเป็น target ในการ take ทำกำไร3 3 3 3 2 3 3นะครับแล้วก็3 2 1 3คาดหวังอาจจะ low เดิมก่อนแล้วก็คือโซนสีเขียวกับโซนสีน้ำตาลนะ แนวรับถัดมาคือ3102 3151เพราะนั้นถ้าเกิดว่าราคาชนตรงนี้แล้วย่อลงมานะครับผมก็เลยมองว่า ชุดเนี้ยอาจจะเข้าสู่เคสของขา C ได้ซึ่งขา C เนี่ยอาจจะจบที่ ชุดนี้ นะครับกรณีที่ถ้าตรงนี้เป็น ขา B ที่จบใช่ไหมตัวนี้จะเป็นโครงสร้างของ1 rebound 2แล้วลง3อาจจะ rebound 4แล้วลง5อาจจะจบตรงนี้ แล้วค่อยขึ้นหรืออาจจะจบแค่3ขาถ้าเป็น triangle เพราะฉะนั้นโซนแนวรับที่ลุ้นกลับตัวสำหรับขา buy ผมมองว่าในภาพระยะกลางถ้าชนแนวต้านแล้วตรงนี้ผมมองว่ามีลุ้นที่อาจจะดีดหรือกลับตัวได้เช่นเดียวกันก็คือ3211 3233นะครับส่วนอีกแนวหนึ่งเป็นแนวรับลึกๆก็คือ3102 3151นะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาณหน้างานตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยรอพิจารณาดูว่าอาจจะ sell หรือ short ตรงนี้เพื่อลุ้นเป้าคาดหวัง low เดิมหรือโซนสีเขียวโซนสีน้ำตาล แต่ถ้าย่อยก low อาจจะเป็นแบบเส้นสีส้มนะครับก็คือเป็นเคสของ การย่อของ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4ไปลุ้น segment ที่5เนี่ยลุ้น segment ที่5ก็คือตามเส้นสีส้มนะครับก็ค่อยไปรอพิจารณา sell ที่โซนด้านบน ส่วนขา buy สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าราคาลงมาตรงนี้ เลยก็คืออาจจะลุ้นเป็นขา B ที่จบลงขา C ประมาณนี้น่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดให้กับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้อยู่ ครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้าย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ